มาทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ลุงแมวจะมาขาย build ของ Dante ตัวละครใหม่ล่าสุดในเกม Warframe ที่มาในธีมของบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดกับ build ที่มีชื่อว่าบทกวีสุดท้าย จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ที่ระบบ Helminth ลุงแมวได้มีการสลับเอาสกิล Roar เข้าไปแทนที่สกิล1นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ buff เสริม damage ให้กับอาวุธแล้วก็สกิลของเรา ส่วน Archon Shard ลุงแมวใส่เป็น shard เพิ่ม cast speed 2ก้อน กับ shard เพิ่ม strength อีก 3 ก้อนนะครับสกิล buff มันจะได้แรงๆ แล้วก็ไล่ไวๆ เพราะว่าเราจะต้องมีการใช้งานสกิล combo ต่อเนื่องกันอยู่เรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ส่วน build ของ Dante เนี่ยก็จะเน้นไปที่ค่า strength กับ duration เป็นหลัก เพื่อทำให้สกิล buff มันแรงๆ แล้วก็อยู่ได้นานๆ mod Equilibrium กับ Prime Flow เอามาช่วยตุนค่า Energy ให้มีไว้พอใช้สำหรับการไล่สกิล buff ชุดใหญ่ของเราทุกๆประมาณ 1 นาทีครึ่ง ส่วน Arcane ก็ Mo Augmented เอามาช่วยเพิ่มค่า Strength กับ Arcane Acceleration เพื่อเพิ่มความเร็วในการยิงให้กับอาวุธปืนหลักของเรา ต่อมาก็คือ Noctua สมุด Exalted ประจำตัวของ Dante ที่ลุงแมวบิวเอาไว้ก็เพราะว่ามันจะส่งผลต่อความแรงของสกิล Buff Wordwarden นั่นเองนะครับ ส่วน mod ที่ลุงแมวใช้อยู่ก็ตามนี้เลยครับ โดยหลักๆ ก็จะเน้นไปที่ค่าพลังโจมตีพื้นฐาน Crit Chance Crit Damage แล้วก็ Status Chance ส่วนประเภทของ damage เนี่ยลุงแมวจะทำออกมาเป็น 3 ชนิดก็คือ Slash Gas แล้วก็ไฟฟ้า เพราะว่า damage ทั้ง 3 ชนิดนี้เนี่ยมันสามารถสร้างความเสียหายแบบ over time จากสถานะผิดปกติได้ ก็เลยทำให้เอาไปเล่นคู่กันกับสกิล Buff Roar แล้วก็ Pageflight ได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวครับ ส่วนค่า Multishot กับ Fire Rate เนี่ยลุงแมวไม่ได้ใส่เข้าไปด้วยเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อสกิล Buff Wordwarden นั่นเองนะครับ ส่วนอาวุธที่จะเอามาเล่นคู่กันกับ Dante ใน build นี้เนี่ยจริง ๆ แล้วจะใช้เป็นอาวุธอะไรก็ได้เลยนะครับ ขอแค่ให้มันเป็นอาวุธที่โจมตีได้ไวแล้วก็มีค่า status chance สูงๆก็พอครับ อย่างในคลิปนี้เนี่ยลุงแมวก็จะใช้เป็นปืนหลัก Kitgun Vermisplicer เพราะว่ามันโจมตีได้ถี่มากๆ ค่า stat พื้นฐานก็ดีปา slash ก็ถี่ แถมกระสุนยังเลื้อยเข้าหาศัตรูได้เองอีกด้วย โคตรดีอ่ะ ซึ่งส่วนประกอบที่ลุงแมวใช้อยู่ก็ตามนี้เลยครับ ส่วนหัวใช้เป็น Vermisplicer ส่วน grip ใช้เป็น Tremor แล้วก็ส่วน loader ใช้เป็น Splat ส่วน build ที่ลุงแมวใช้อยู่ก็ตามนี้เลยครับ โดยหลักๆ ก็จะเป็น mod meta พื้นฐานทั่วๆไปนั่นแหละครับ ส่วนธาตุเนี่ยลุงแมวผสมออกมาเป็นธาตุ Viral เพื่อ amp damage ที่ทำต่อศัตรู แล้วก็สถานะ bleeding ที่ได้มาจาก mod Hunter Munitions กับค่า slash damage ของตัวอาวุธเอง mod Sinister Reach เพื่อยืดระยะการยิงให้ไกลขึ้นอีก 12 เมตร แล้วก็ Pax Charge เพื่อเปลี่ยนระบบ reload กระสุนให้กลายไปเป็นระบบ recharge แทน จะได้ไม่ต้องมาคอยกังวลเรื่องกระสุนไม่พอใช้ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้เลยนะครับ ขอแค่อย่าลืมติด mod Synth Deconstruct เข้าไปใน build ด้วยก็พอ ศัตรูมันจะได้มีโอกาส drop ก้อน Health Orb มาให้เราเก็บเพิ่มมากขึ้น สำหรับวิธีการเล่น Dante ใน build นี้ของลุงแมวเนี่ยก็จะเริ่มจากการ buff ตัวเองด้วยสกิล Roar เพื่อเสริม damage ให้กับอาวุธและก็สกิลต่างๆของเรา ตามด้วยสกิล buff 224 Triumph เพื่อเสริมค่า overguard จำนวนมหาศาลให้ตัวของเรามันถึกขึ้น แล้วก็ยังช่วยกันสถานะผิดปกติต่างๆ ให้กับตัวของเราได้อีกด้วย สกิล buff 234 Wordwarden เพื่อเรียกสมุด Noctua ออกมาช่วยเราโจมตีเสริม damage ได้อีกทางหนึ่ง และสุดท้ายสกิล buff 324 Pageflight เพื่อเรียกนกพารากริมออกมาช่วยโจมตีศัตรู แล้วก็ยังช่วยแปะ debuff ทำให้ศัตรูติดสถานะได้ง่ายขึ้น และโดนความเสียหายจากสถานะแรงขึ้นตามไปด้วย จากนั้นก็ให้เอาปืน Kitgun ที่เตรียมมาด้วย ไล่เดินจี่ใส่ศัตรูไปได้แบบชิวๆเลยครับ แล้วก็คอยประคอง buff ทั้งหมดเอาไว้อยู่เรื่อยๆ อย่าให้ขาด เนี่ย จบแล้วครับสำหรับวิธีการเล่น Dante ใน build นี้ของลุงแมว โคตรชิล โดย Dante ใน build นี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้เล่นได้หมดกับทุกๆภารกิจเลยนะครับ ยิ่งถ้าเอาไปเล่นกับเพื่อนๆด้วยแล้วเนี่ย เพื่อนยิ่งรักเราเลยครับ พอ buff ให้แบบฉ่ำมากๆ ทั้งอึด ทั้งตีแรง แถมยังช่วยกันสถานะได้ด้วย เป็นใครใครจะไม่รักล่ะ แต่ก็ต้องปรับบิวกันนิดนึงนะครับ ให้ค่า range มันเยอะกว่านี้สักหน่อย เดี๋ยวใช้ buff ไปแล้ว ระยะมันจะไม่ถึงเพื่อนเอา และก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้หน่อยนะครับ รอบนี้ลุงแมวขอสัก 112 ไลค์ก็แล้วกัน โอเคครับ งั้นเดี๋ยวลุงแมวขอตัวลาไปก่อนละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย
The longer you fight, the more successful we will be.